่อนะครับสิบเจ็ดบาสุปันเตกาลตะคาถาาติตังนานาวาคามยะนาปฏิกรังเ่อนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแลวไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัตถาติตัมไฟนันตังอปันตันจะอานาคตังสิ่งใดล้วนไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจาย,ยนามังตาตะตาวิปัสสติ อาสังอีลังอาสังกุปังตังวิดามะนุภาลุอาเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่องอนเนไม่คอนเชนในตันันนั้นได้บุคคลนั้นพึ่งจะเรียนตัณนนั้นเรื่องเรื่องให้ปรุงรสเถิดตาเวจว่าิจจะมาตับปังโกสัญญามาละนางสุเวพึตงตามความเปลี่ยนเสียนในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาอิโนสังฆะหลักเตนะมหเสเนนะมตจุนา เพราะความบันเียงกรรมัจจุราผู้มีเสนัยนายนั้นย่อมไม่มีเราทั้งหลายเอวังวีวีนาลิมาตาปิงเอาอะโหลัตตัมมาตันติตังตังเวพัทเทกรัตโตติสันโตอะคิคาเตมุนิติพระมุนีผู้สังบย่อมเรียบบุคคลผู้ม,มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพลยรไม่เกิดการกลางวันและการคืนนั้นเลยว่า ผู้มีนาทีหนึ่งจะเลื่ด้วยปากาลัสษนิเลยสิบแปร์บอสัวปีนาปัญจะวิคค้าหน้าปาตาเปร์าธรรโมไม่สลังอนาติโตเรามีความเยีเป็นธรรมดาจะเลื่อน้ลความเยี่ไปไม่ได้ปยญญาที่ทำมโมไม่ปยญญาที่อนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะเลื่อน้ลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มานะรมโมไม่มาลังอนาติโต รามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมผลความตายไปไม่ได้สเป,ปยิปีมีปีนานาปีนานาปาว,วินาภาวุเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องปัดนป้าจากของนักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมปัสาโคไม่กัมะมะถายาตกัมมะอยู่นี้กรรมะปันทุกรรมะปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตอนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเด่นเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดกรรมมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกรรมการิสามิกาลายงานงวา่าปปากังวาต่สัต,าสาตายาดูบาวิวิสามิเราตามกำมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นตายายคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอเมอภิหังปัญจาวิคิตะปังเราต้งหลายควรพิจารณายอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวดากุโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขะปยปัตตาเจนิปยอยางโสกปัตตาเจนิโสกังโหุ่ Voiceover ่ยสเปปิปานิโนเอตาวัตาจะไม่สับปตังูุญื้สับปตังสเปเดวานุโมตันตุสัมปะสับปะสิทสิทธิยาทานันทานันตุสัตตาเยสีระละขันตุสัปตาภาวนาบิลาตาเวตุขันสันตุเทวตาคาถาสเปปุตตาปละปตตาปัจิกายังใจยังพลังพลังตานังเจติเชนะลละขังปัญญามิสับปะโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปันติตานาคาถาหันทำไมยังปฏิทานาคาถาอยู่บานมาซียาเทวตาสันติวิงาลาวสินีทูปีกาลีปุติกาลีตายิงดาอิงดาธรมะตานินะบอนตูปุชิตาโซจิงกาลุติตาวิยาวิยาลาวัจลิริลาจามาชานาวาคาจับิกกวูสนามิกาสนับปฏิอุปัสสกุปัสสกกะมาจติสานิกะมัจจิสนาสัมปานาบุ พุทธนสุข <ixon> like ิตาวันด <identified> ุตสลาปุชาจเยปิจางันทัศสัมบวาสังเรตัสตังอัตาวุบบานิกาเนียนิคังธรรมาวังปฏิจเตสเปบิตุกัสสการุณตุสังกัยขยังตาตุจิลังสตังสัมมุตมะตาลายาบุคลาสังโขตุสัมโกวะทายาจายตายาจามีหลักันุสัตตมสเปบิตัมจาริโนพุทธิสัมบบุเรยามะตัมมียาบวิธิที่สิท เอสวสสะพปฏิานาคาถาเปขันธรรมยังปฏิานาคาถาอยู่ปนามาเยบุญญาสิธานิคาตัสะโอสต์ั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณยานันยานิกาตานิเมจมเป็นผู้มีส่วนเ่งบุญที่พระพ้าได้ทำในบัดนี้เตสันจาบบคงขีนงหุนตุแรงบุญทั้งหลายบุนที่พระพ้าได้ทำแล้วสตานันตา นันตาปะบามานาาเยปิยาคุณาวันตาจาเกิดชนหลอดไดเป็นที่รักผู้มีคุณไายังมาตาปิตาไดโยมีมานาเลปิลังของข้าพาเจ้าเป็นตน้นทิฏฐามจัปะยะทิฏฐาวาที่ข้าพรเจ้าได้ยินหรือไม่ไม่ได้ยินอันเยมะชะตะวนิโนแต่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกาสตาติสันติโลกาสามิได้มีเวงกันตั้งอยู่ในโลกเตปุม,มาจตุโยนิกา เกิดในภพสามเกิดในกำเนือสี่ปัญจีราชตูโูกาลามีกันหน้าเล่กันหนึ่งเลกันสี่สังสารตาป้าวป้าวีต้องเนี้ยต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยในภพใหญ่ยาตันเยปันิตานำเมสัตโลดได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้ารเจ้าแล้วอนุโมทันตุตชสยังกอสัตโนั้นจงอนุโมทนาตานเองเกิด เยี่ยมังนับปาชานันติก็สัตสว์โลาใดโซ่ย่อมไม่ทราบการให้สวนมืองของข้าพเจ้านี้เตวาเตสังนิเวทายุงขอเทตัดด้งหลายจึงแจ้งเกสัตว์เหล่านั้นมะยาทินาณบุญญานั้นก็เอิดเกลนุโมทนาบุญทั้งหลายอนุโมทนาอิตุนาที่ข้าพรเจ้าไห้แล้วสัตว์รสัตตาสัตตาวุตุขอสัตตั้งปวงจงอย่ามีเวร อาเวลาสุขชีวิโน,อนอยูเป็นสุขเสม,มอเถิดเจมัดปาปะตันตุป,ปาปาตาตุเลจุงถึงทาง,งามมอ,อันเกษตรเถิดเอสาสาสินะชิชะตังสุป,ปาขอความหวังอันดีของสันเหล่านั้นจงสำเ็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจานิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานหนึงทรงเห่งการบูชาบรรณาธาตญายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระประสุทธิพระบาลีและกพระคาถาหเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีเจ้าพระเจ้าขอให้ผลจากทุกไทป,ไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางลุกและทางธรรมขอตัวเทพเท,ทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดใยายมนต์เล็ธรรมะเหลา่านี้เมื่ออนุโมทนาเล็โปรดนำหน่วยพรลนะเจ้าพระเจ้าเรียกว่าตุวมงคลพระจึงไปดีพินาศโดยโมเนติปุ สมเด็จพระยานาสังว,วรวัดบวรนิเวศมีอันตลอดจนวัตถุม,มงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประลิแเะ็กับมงคลในพระคาถานต่างๆจงสำเร็จศักดิ์สทุกประการเชิญสาธุสาธุสาธุ